Hello my friends, welcome Coffee and Reactions video channel. I am Mustafa from Turkey and today we are gonna watch one of my favorite videos from Songkran, leg eating slippers videos, and this is my favorite. I love to watch this kind of videos. We are gonna watch it from Amarin TV YouTube channel. Thank you Amarin for sharing these videos with us, and let's start.
อุ้ย Are you okay?
Are you okay?
I help you.
Okay. <laughs> Look at that. His legs are eaten already. This is so funny. Doing it himself is it must be very difficult, right? Doing it yourself, it must be very difficult. You need help. Other people's need to help you.
ด้วยไอ้หนู เองใหญ่อย่างนี้วะ
ออกด้านหน้าได้ไหม
ถ้าไปแบบนี้แล้วอย่าลืมนะ เพราะมีอย่างหนึ่งที่เราโดนกันทุกปีเวลาเล่นน้ำสงกรานต์เท้านี่ต้องใส่รองเท้าดีๆ
ทำไมอ่ะ
รองเท้าสวบขา
Yes.
อ้าว
มันเกิดขึ้นเป็นปรากฏการณ์ทุกปีนี่ที่พะเยาแถวแถวถนนชายกวน
<laughs> อ่า
Phenomenon.
นะครับ ล่าสุดเล่นกันไปเล่นกันมา มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งเอาไม่ออก ติดเข้าไปที่ข้อเท้าผู้
<laughs> There are so many people. There are so many people. Their legs are already eaten by their slippers. So many people.
ใหญ่กับเด็กเข้าไปช่วยกันตั้งหลายคน
ด้วยไอ้หนู เองใหญ่อย่างนี้วะ
Wow.
ออกด้านหน้าได้ไหม
โอ้ยไอ้หนูสู้เว้ย
ไอ้หนูก็สู้อยู่นะ ไอ้หนูก็ไม่ร้องเลย
<laughs> กัดฟัน
ก็กัดจนถึงที่สุด เอาน้ำราด น้ำข้างบนก็หล่นลงมา แล้วเดี๋ยวมีเพื่อนตัวเล็กๆน้อยๆมาช่วยเอาปืนฉีดน้ำฉีดด้วย
ค่ะ
ก็ยังไม่ออก
มันเหมือนมันจะง่ายแต่มันไม่ง่ายนะ
มัน ยากอยู่
ตัดขาแล้วเอารองเท้าออกไหม
สุดท้ายตัดจริงๆครับ
ตัดอะไรฮะ
ตัดอะไรอ่ะ
ตัดรองเท้า
โอ้
<laughs>
นี่ไงกรรไกรต้องมา
อ๋อ
แล้ว ก็
Oh no, they are cutting. They are cutting the slippers. I wasn't expecting that.
ก็ช่วยได้สำเร็จด้วยการตัดแล้วก็ไปซื้อคู่ใหม่ซะ
อื
Wow.
ม
เพราะต่อให้ดึงออกมาได้นะมันน่าจะยืดไปแล้ว
ย้วยหมดแล้ว
สองข้างอาจจะไม่เท่ากันแล้วไม่ใช่มีแค่ที่พะเยาอย่าง
ครับ
เดียวนะคะมีคนโพสต์คลิปลงไปในออนไลน์เต็มเลยช่วงสงกรานต์เจอโรคระบาดรองเท้ากินคนอันนี้หลบอายเพื่อนมานั่งอยู่ตรงมุมเสาพยายามขยับดึงออกด้วยตัวเองแต่มันยากค่ะไอตอนเข้าไปเนี่ยความลื่นความแป้งความเปียกมันลื่นแพรดพรึบเข้าไปเลยตัวเราออกอายไม่กล้าให้เพื่อนมาดึงมาแอบหลบอยู่มุมเสาแต่มีคนถ่ายคลิปเอาไว้นะคะจุดนี้คือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลคลอง
Oh no. <laughs> Oh no.
6 จังหวัดปทุมธานีอีกอันนึงอ่ะคุณผู้ชมอีกคลิปนึงต้องมาช่วยกันดึงไม่งั้นจะกลับบ้านไม่ได้แต่การดึงออกมันก็ยาก
Are you okay?
Okay.
I help you.
It is not happening.
ต่างชาติก็ Amazing มากยืนถ่ายคลิปแชร์ลงไปในออนไลน์ค่ะแล้วถาม Are you okay เป็นคนไทยจะตอบว่าโอเคหรือไม่โอเคดีคะเพื่อนก็ช่วยกันอย่างเต็มที่เลยคุณผู้ชมคะโรคนี้มันระบาดหนักไม่ใช่แค่คนไทยที่โดนนะคะชาวต่างชาติก็โดนรองเท้ากินเข้าไปเหมือนกันมาขอร้องให้คนไทยช่วยเหลือ
One more.
เฮ้ย
คู่นี้น่าจะเสียไปเลยนะคะเพราะว่าข้างนี้ไม่น่าจะใส่ได้แล้วแต่คนไทยเก่งค่ะสามารถบิดเอารองเท้ากลับมาอยู่ที่
เอ้า
โอ้ยผู้เชี่ยวชาญ
เดิมได้
โอ
น่ะ
้
Wow, they made it.
เนี่ยชนกำปั้นด้วย
Bravo. Bravo.
ฝรั่งมา
He saved.
Would you help me please
อื
How to แก้ไขรองเท้ากินคนเนี่ยสุดท้ายสามารถแก้ได้แต่เชื่อว่ามันน่าจะยืดไปแล้วข้างหนึ่งอะค่ะเผลอๆพี่ชาวต่างชาติน่าจะต้องซื้อคู่ใหม่ไปนะคะเพราะว่าถ้าขับขี่แล้วรองเท้าไม่พอดีอาจจะอันตรายอันนี้น่าเห็นใจสุดเลยอะคือมันกิน
ม อืม
เข้าไปแล้วมันก็พลิกกลับด้านขึ้นมาแต่นี่ไม่น่าจะแก้ยากก็พลิกกลับมาอยู่ทางเดิมแต่
Oh no. Okay.
อ่า
เด็กอาจจะตกใจทำอะไรไม่ถูกพ่อแม่ไงเวลาซื้อเผื่อ
ครับ อืมให้มันใหญ่หน่อย
เด็กโตไว แต่ลืมไปว่าเด็กไปเล่นสงกรานต์มันก็พลึดเข้าไปอย่างนี้เลยค่ะ
อ๋อ
เหลือพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเชื่อว่าโรคนี้ยังจะระบาดอยู่นะคะ
ใช่ เออ หรือถ้าใส่รองเท้าเผื่อไว้มันขนาดมันใหญ่เนี่ยเอาขึ้นมาไว้ตรงหัวเข่าเลยแล้วไปขอพ่อซื้อเอาคู่ใหม่ใส่
Okay, bravo.
เปลี่ยนคู่ไปเลย
หรือไม่อย่างนั้นรองเท้าแบบที่มันมีที่คีบ
เอามันจะติดคีบ
มันจะมีตัวกั้นไว้หรือไม่ก็รองเท้าแตะแบบที่มันมีหุ้มนิ้วข้างหน้า
ปิดเท้าไปเลย
อ่า อ้าว
อย่างนั้น
Okay. So this is the end of the video, my friends. This is definitely my favorite part of Songkran. The leg eating slippers. My favorite. It is always very funny. Thank you, Amarin TV, for sharing these videos, this compilation of videos with us. Thank you, my friends, for watching it together with me. Have a nice day. Take care of yourself. Bye bye.